ตอนนี้นะแวะภูผายน FC แวะกินข้าวก่อนนะผม
ไป ยาวยาว
บ่าวไทโส้สวัสดีครับเดี๋ยวแวะรับทานอาหารข้าวก่อนครับผมภูผายน FC นี่นะผมเป็นอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน
ตรงไหนดีเอาในร่มไหม
โน่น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 ร่มนน เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนนะครับผม เราต้องแวะตรงที่มีระดับมีชื่อเสียงนะครับผมไม่แวะ ทั่วทิพย์นะครับ FC
อุทยานแห่งชาติ
เออ นี่ครับ บรรยากาศน่าจะดีนะครับ FC
ในร่มเลยดีไหมหรือไง
ได้เลยถอยหลังถอยหลัง
อืม
ข้างทางไหม
เออได้อยู่ไป
จะลงเลยถอยดากออกเลยก็ได้
เออ
ถอยดากเข้าไป
ไม่ธรรมดาครับรับประทานอาหารข้าวตรงอุทยานแห่งชาติเลย FC
สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่เคารพรักนะ
ภูผายนนะครับผม
ล่าสุดนะเรามาอยู่ตรง
นะครับผม
ไหนเดี๋ยวไปดูป้ายก่อน
โอเคเดี๋ยวหาว่ามีนะ <coughs> ระหว่างที่ นายเอกกี้ไปสำรวจผมก็จะสำรวจกับข้าวก่อน FC ขอสำรวจพื้นที่ผมสำรวจกับข้าวหิวข้าวแล้วนะครับผม
โอ้ ผมยกกล้องไม่ได้เลย
<coughs>
เห็นใจแอดไนจริงๆนะครับเอารถเรนเจอร์มาถึงนี่
ปวดมากเลย
ตายแล้วพี่น้อง
ยกกล้องข้างนี้ไม่ได้เลย โอ้ย นี่เราแวะทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวทำให้ดู
ฮะ
เดี๋ยวทำให้ดูนี่
ทำอะไร
นี่ ระหว่างที่นายเอกกี้แวะดูวิวผมแวะดูกับข้าว
เอ้า
<laughs> นี่ข้าวแล้ว
หิวข้าวบ่
ใช่ดิ มันกี่โมงกี่ยามมันนี่นี่ครับผมครับเมนู
ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะ FC
ครับผมปลาดุกครับผมน้ำจิ้มนะครับผมปลาร้านะสิ
โอ้แวะมากินข้าวอยู่ภูผายน
ครับโอ้โหธรรมดาที่ไหนล่ะครับผม
โอ้น้ำเราก็มีเนาะ
นี่เปล่า
นี่นู่นไงเต็มถังนะ
เออครับผม นี่ครับผมนี่ก็เป็น แมงสดิ้งนะผมแมง นี่แมงมันแมงอะไรแมง
เราไม่ได้เข้าไปในอุทยาน
เขาเรียกแมงอะไรมันแบนหรือเปล่ามันแบนนะครับผม
ตามเวลา นะครับ
แมงแคงแมงแคง
เวลาเหมาะเจาะเราก็จะทำการ
แมงแคงเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับผม
อืม
พา FC ขึ้นไปเที่ยวอุทยานแต่ตอนนี้ขออนุญาตกินข้าว
นะครับ นี่ไอ้สิ นี่ไง นี่ดูนี่ครับนี่นี่
อืม
อ่ะ โอ้กินแดงเว้ย โอ้แต่ไม่แต่ว่ากินได้มันไม่รู้รสชาติหรอวะ จาง
อะไรคือจัง
ไอ้แมงแคงเนี่ย
ไม่เคยปวดแขนเลยขนาดนี้มาก่อน
<coughs>
ขับรถคันนี้นี่โอ้พี่น้องเอ้ยต้องทำใจ ปวดแขนมากเลย
เอ็นตัวอะไรนี่ นี่ ฮะอีกกี่
ข้าวต้ม
ลงมา
ขนม
ขอล้างมือก่อนครับพี่
พอดีว่าโอ้น้ำกินนั่นนะ
เดี๋ยว
อย่าล้างเยอะนะ
เอามีขวดเหรอ
โน่นไง
เออ
น้ำในถังมีเยอะอยู่
ไม่ถึงจุดหมายครับกินข้าวก่อนนะพี่ เดี๋ยวให้ช่างพงลุงนี้ทำก่อนนะครับ แล้วก็
คือประเด็นคือ
ครับผม
ขับรถอยู่ดีๆ
<coughs>
พี่เอกบอกว่ามันหิวข้าวจังเลย
เออ
มันหิวข้าวกันเลยเพิ่นไม่ได้ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ครับผม
ส่วนผมน่ะ กินแล้วแต่ 2-3 คำ
เออ
นะเพราะว่าไม่มีกับข้าวเมื่อเช้านะมันตื่นเช้าเกิน
ใช่ ผมก็ยังนี่ผมก็
กินทอดไข่ไปก็กิน 2-3 คำก็เลย
ครับ ครับผม
ยังไม่อิ่ม
ครับ
เราก็เลยมากินต่อที่นี่
มา ข้าวเหนียว
ซัดกันเลย
งั้นหา
นี่ครับผม
ผมกินกับ
เรากินเราจะสร้างปัญหาให้กับสถานที่เขาครับนี่ครับขยะ
ข้าวผัด
FC
มีถังขยะให้อยู่
นะครับผม
แสดงว่าเขารู้ได้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมา
แต่
จอด
มา
ว่า
รถแถวนี้
จอดรถกินตรงนี้บ่
เราไม่ได้แวะพร่ำเพรื่อ
แสดงว่านี่เป็นจุดที่
ครับผม
หลายๆคนแวะ
อืม
แล้วทิ้งขยะ
ใช่นะครับ
เขาก็เลยมีถังขยะมาให้
อืม
เดี๋ยว
เอาขับเข่าเลยเจ้า
นี่นะ FC นี่ถังขยะนะพี่น้องเราไม่ได้ทิ้งขยะพร่ำเพรื่อนะ เดี๋ยวอย่าดราม่าเนาะ
ใช่
จบปัญหานะพี่น้องเอ้ย
ครับผม
โอ้ มันได้เนาะบรรยากาศนี้เนาะ
ได้ดิมันได้ทุกไป
มันมีช้อนให้ด้วยนะแต่เราใช้ช้อนนี้ดีกว่า
อืม
ผมเนี่ย
มาครับ FC นะครับกินข้าวด้วยกัน
ภรรยาผมเนี่ยเตรียมความพร้อมให้หมดเลย
อืม
ข้าวผัด จำจะแซ่บอยู่
นี่เป็นวันที่ในพุทธิดีใจมากออกได้ออกจากบ้าน
จริงเหรอ
อืม
ว่าไป
ผมเห็นแล้ว
เนี่ยปลาดุกย่าง
เออ
อืม
อืมอ่าอืม
นี่
อืม
นะครับ FC
จบ
ปลาดุกย่าง
เฮ้ยมันได้เลยนะ
โอ้โห
อืม
โอ้
มีอันเดียวใช่ไหม
มาอันเดียว
อืม
เราเข้าใจแล้ว
ก็มา โอ้มันได้มากเลยเนาะ
เฮ้ยก็ข้าวเนี่ย
ไม่ใช่
เนาะ
ข้าวต้มเขาบอกขนม
นะ
เป็นข้าวต้มยวนเพื่อนป่ะ
เดี๋ยว
อืม
ลืมเจ้าป่าเจ้าเขาดิ
ดูมาอะไรเอ่ยโอ้โอ้โอ้
อืมอืมอืม
โอ้ตายแล้ว
อืม
ขออภัยขออภัย
โอ้ลืม
ให้ข้าวด้วย
ให้คุณพอนะ อืม
คนเดียวก็ได้นะมาด้วยกันนะ
เออ กินไปครับผม
เด้อเจ้าป่าเจ้าเขา
เอา
เอามากินเด้อขอโทษ
ลุง
ครับขออภัยด้วยขออภัยด้วยครับนะ
ขออภัยกินก่อน อย่าถือสาลูกหลานเด้อ
เอา
ครับครับ
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ขอโทษขออภัยหลายลืม
ครับ
อย่าถือสาเนาะ
ผม
อย่าทักกระท่วงไหน
เปิดจะมันดูแลมันที่เราตัวน้ำลายไหล
กินสมบักเสียดกับข้าวผัด แมนบ่พี่น้อง
แม่นหมดแหละ ของมัน
อย่าหยุดที่หัวเขาเลย
อ่า
โอ้จำเว้ย
อืมอืม
นี่ตำเสร็จตำมะละกอก็จะอร่อยแล้วนี่
ยังเป็นเหรอ
สมบักเซียนพี่น้อง
อืม อืม
เมื่อกี้ สองคนที่บอกหิวข้าวอ่ะ
อืม
ก็กว่าจะถึงบ้านยังพง
อืม
กว่าจะถึงหน้างาน
อืม
นาน
นาน
เพราะถ้าอีกจากบ้านช่างพงไปหน้างานเนี่ยประมาณ30 กิโล
อืม
อืม
จากนี้ไปบ้านช่างพง30 กิโล
อืม
รวมกันประมาณ60 กิโลเราต้องจอดกินข้าวก่อน
อืม
อืมครับผม
นะเพราะฉะนั้น ให้เข้าใจเนาะหิวเข่า
ครับผม
ครับ
อย่างผมจะได้พักแขนด้วยนะเพราะว่ามันปวดแขนขับรถ
อืม กองทัพต้องเดินด้วยขาอีกที
ใช่ใช่ใช่ผมไม่เถียง
อืม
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 มันบรรยากาศมันได้เนาะ
อืมได้
โอ้แมงแคงแมงแคงครับพี่
อืม
อืม
น้ำจิ้มก็อร่อยอ่ะ
หอมอ่ะ
อืม หอม
อืม
อืม อืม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 ไก่เป็นตัวอืมอืม
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวเตรียมข้าวเตรียมอะไรมาเนาะ
อืมใช่
พร้อมเลยเรา
ได้แล้ว
อืมนี่แหละ
กินแมงแคงเมื่อกี้นี่
เห็นไหมเพชรบ่
ขอข้าวเหนียวดีกว่า
อืมอืม
ข้าวเหนียวดีกว่า FC จำเจียว
อืม
นี่ยายเขาทำให้พิเศษเลยนะเจียวนี่
เหรอ
จะทำให้เขาตนเลยบ่
เออ
บ่
คอยบอกว่าขอเจียวหน่อย
อ่าไม่ใช่เหรอ
แกไม่มีขายแกก็เลยทำมาให้นี่
อืมอืม
น้ำใจดีใจดี
อืม
ขอบคุณคุณยายด้วยเนาะ
อืม
ทำแจ่วให้เรา
ร้านประจำ
อืม
แวะตลอดร้านนี้
จริงเหรออ้าวเจ้าซื้อประจำเหรอ
ใช่
โอ้
อันนี้ร้านที่ผมแวะตลอด
โอ้
ครับผมบ่าวไทโส้จบเพียงนี้นะครับผม
อืมจำเจียวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวขออนุญาต
ครับเนี่ย
รับทานข้าวต่อครับ
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเลยครึ่งครับข้าวมันเลยครึ่งครึ่งท้องแล้ว
อืม
เดี๋ยวขอลงคลิปนี้ก่อนนะครับผมรอคุณอาคุณใด นะคร
ครับผมในปักติก็เช่นกันครับกดให้หน่อยครับ
บ ครับผม